เอาละต่อจากคลิปที่แล้ว หลังจากที่ทุกท่านนั้นเตรียมของ 3 อย่างนี้มา ให้ทุกท่านนั้นมาแนบกับตัวบ้านและนับออกมาประมาณ 5 บล็อก และเราจะมาวางบล็อกที่ 6 วางเป็นบล็อกหินทับไว้ แล้วก็ทำแบบนี้รอบบ้าน โดยการนับออกมาจากตัวบ้านประมาณ 5 บล็อก หลังจากนั้นบล็อกที่ 6 แล้วก็วางหินทับไว้ หลังจากที่ทุกท่านนั้นได้ทำการวางหินรอบบ้านไว้เสร็จแล้ว เราก็จะมาทำการขุดพื้นที่ด้านล่างของหินนั้นออกมา โดยขุดเป็นแนวเส้นตรงตามหินที่เราได้วางรอบไว้ หลังจากนั้นก็เอาบล็อกแมกมาวางทับอยู่ตรงพื้นแทน ทำแบบนี้รอบบ้านเหมือนกัน หลังจากนั้นคุณก็จะได้บ้านประมาณแบบนี้ แต่ยังไม่จบ ทำการเพิ่มเสาหินขึ้นมา แบบเพิ่มระดับความสูงของมัน เพิ่มมาประมาณเสาละ 2 บล็อกก็พอ หลังจากเพิ่มเสร็จแล้วเราก็จะมาทำการวางโซ่ไว้ที่บล็อกที่ 2 รอบบ้านเลย และเพียงเท่านี้เราก็ได้ทำการสร้างรั้วรอบบ้านไว้แล้ว และจะไม่มีตัวอะไรเข้ามาได้อีกต่อไป แต่คุณอาจจะสงสัยว่าเรานั้นจะเข้าบ้านยังไงใช่ไหมล่ะ ง่ายนิดเดียว เพียงแค่วางบันไดไว้ทั้งหน้าและด้านหลัง